ครับสวัสดีครับผมมานัทจำปาเทศนะครับวันนี้เราก็มา ให้น้ำอินทผลัมตอนเช้า นะครับ เพราะว่าที่แรกว่ารอฝนไม่ตก สุพรรณบุรี ไม่ตกมา2-3-4 วันแล้วก็เลยแต่ที่อำเภอสองพี่น้องนะที่อื่นยังไงไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าสุพรรณเอ๊ะบ้านฉันไงตกบ้านคุณทำไมไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยแต่เฉพาะที่นี่ไม่ตกนะครับมา 3-4 วันแล้วตั้งแต่ข่าวเขาว่าพายุจะเข้าแต่เราก็ไม่เข้านะครับ วันนี้เราก็มาให้น้ำต้นอินทผลัมของเราที่เราปลูกไว้ก็ วันที่15นี่ก็จะครบ5 เดือนนะครับลงดินแต่จริงๆแล้วเราก็อยู่ในมาจากแคปซูลก็อยู่มาเลี้ยงในถุงดำนี้ก็4 เดือนก็รวมแล้วตั้งแต่ซื้อมานี่ก็อยู่ประมาณ9 เดือนนะครับ เดี๋ยว เราจะกลับหน้ากล้องให้ดูว่า อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อของเรานี่9 เดือนนี้โตขนาดไหนนะครับนี่ครับ นี่เป็นบาฮี เหลืองนะครับ มันก็จะมีโตบ้างใหญ่บ้างทั้ง มันก็แล้วแต่ว่าเทคนิคการ ปลูกหรือว่าการออกจากถุงออกจากหลอดแก้วแคปซูลนะครับ นี่ก็โตนะครับก็ สูงก็ใบก็ประมาณ 70-80 เซนนะครับจากโคนถึงปลายใบ อันนี้ก็ไม่โตมากนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเล็กนะครับไอ้ที่เล็กนี่เรา ตอนออกจากแคปซูลเราไม่ชำนาญนะครับ ก็รากเกิดขาดก็ไม่ค่อยอยากจะโตนะครับมาเหมือนกันนะครับแต่นี่เริ่มแตกใบจริงเยอะแล้วครับ นะครับ อันนี้ ก็โตดีนะครับ แต่ก็เราก็มีการปลูกตะไคร้ทิ้งไว้นะครับในร่อง ในระหว่างต้นนะครับ เพื่อที่ว่า มันจะไม่ให้หญ้ามันรกมากเพราะเรา จะปลูก อินทผลัมอย่างเดียวก็จะทำอย่างอื่นก็จะไม่ค่อยมีเวลานะครับพืชล้มลุกไม่มีเวลามาเก็บ นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นบาฮีนะครับให้น้ำก็เนี่ยเราทำ บ่อไว้ให้ประมาณชั่วโมงถ้าน้ำดีๆก็ท่วมนะ ท่วมโคนก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็แห้งเพราะว่าเราทำโคกไว้ ต้นนี้ใหญ่ใหญ่ดีนะครับ นี่นะครับ ก็ตั้งแต่มา เป็นแคปซูลนะครับ9 เดือน ส่วนต้นนี้แถวนี้จะเป็นตัวผู้อยู่6 ต้นนะครับตัวผู้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนากามิแดง นะครับ ใครมีข้อความคิดเห็นว่าปลูกแบบนี้เป็นไงอะไรก็ แนะนำได้นะครับ นี่เป็นการให้น้ำของเรานะครับ นี่ก็บาฮี นะครับ ส่วนสองต้นนี้เล็ก แต่ก็เอามาปลูกใหม่นะครับเพราะว่าขโมยได้ถอนไปสองต้นนะครับ อันนี้ก็ให้น้ำใช้เครื่อง ดูดนะครับดันหมดเลย100 ต้นเนี่ยนะครับ กลางคืนต้องติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้ กันขโมยนะครับ ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแล้วแต่ว่าต้นนี้แถวส่วนมากจะใหญ่ใหญ่ใหญ่เยอะเลยนะครับ ผมก็ว่าปลูกมาใหญ่เยอะนะครับบางคนก็ปลูกมาเป็นปีก็ยังไม่ใหญ่ นะครับ ต้นนี้ก็โคนสวยนะครับโคนอวบอ้วนดีนะครับ เราก็คิดแต่ทำแล้วครับไม่ต้องคอยนะครับเวลา เขาบอกว่าคุณอายุเยอะแล้วเนี่ย60 กว่าแล้วยังจะปลูกอยู่แล้วมันจะทันกินไหมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าตายก่อนได้ผลผลิตก็คงลูกหลานคงทำต่อนะครับ ต้นนี้สวยนะครับ ใหญ่มาก แล้วก็จะมี โคไนซี่อยู่9 ต้นนะครับ ปลูกสลับแถว นี้ว่าเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันออกลูกแดงๆสวยๆนี่เราก็จะได้ ไว้ถ่ายรูปโชว์บ้างตรงนี้โคไนซี่ตรงนี้บาฮี นะครับมีบาโคไนซี่อยู่9 ต้นนะครับ ครับอันนู้นก็เป็นนาข้าวที่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นกระต๊อบที่มาต้องมานอนเฝ้าเพราะว่าเกิดหายขึ้นมาก็ต้องนอนเฝ้านะครับเดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องมา หน่อยนะ ครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ใครมีข้อคิดเห็นยังไงในการปลูกอินทผลัมจะแนะนำก็ได้นะครับไม่ว่า นะครับคนเราเกิดมานี่มัน ไม่มีอะไรที่ไม่มีความหวังไม่มี เป้าหมายหรอกครับต้องมีความหวังและเป้าหมาย ถึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่ใช่ทำมาหากินไปวันๆวันนี้กูทำได้ก็ทำ วันนี้กูไม่มีงานทำกูก็หยุดอะไรเงี้ย เราก็ต้องหาอาชีพเรื่อยๆไปนะครับ จริงๆแล้วผมก็ทำหลายอย่างนะครับทำไร่อ้อยทำนา แล้วก็มีค้าขาย นะครับ มันก็มีอาชีพหลายอย่างที่เราต้องทำอยู่ทุกวันก็ ไร่สวนก็จะแลรกๆหน่อยเพราะว่ามันต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ว่าส่วนอินทผลัมเรา ไม่ต้องให้เตียนมากนะครับเพราะเราจะทำเป็นอินทรีย์นะครับ ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ